สนับสนุนข่าวรอบวันโดย ยาสีฟันซอลอินเทนซีฟกัมแคร์ ทีมช่าง10หมู่กรมศิลปากรเข้าตรวจสอบกลีบบัวทองคำองค์พระบรมธาตุเจดีย์แล้ว เบื้องต้นพบความเสียหายจากโครงเหล็กที่ถูกนำไปติดตั้งภายหลัง และการผุกร่อนของทองคำบางส่วน บุรีรัมย์เกิดผลดีเมื่อฝนตกติดต่อกันอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ทำให้แหล่งน้ำลำคลองมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นพร้อมทั้งส่งผลให้นาข้าวของเกษตรกรที่ขาดน้ำเหี่ยวเฉาในหลายอำเภอกว่า 40,000 ไร่กลับฟื้นตัวลดความเสียหายกับเกษตรกร ตำรวจเมืองพิษณุโลกรับแจ้งจากคนงานก่อสร้างอาคารพาณิชย์หน้าวัดมะขามเตี้ยคนงานได้พบระเบิดน้อยหนา1ลูกสภาพยังไม่ได้ถอดสลักหลังจากขุดดินบริเวณด้านหลังอาคารลึกประมาณ1เมตรเพื่อใส่ถังบำบัดน้ำเสีย ลีโอเนล เมสซี่ดาวเตะบาร์เซโลนาพ้นมลทินเรียบร้อยหลังโดนสื่อบ้านเกิดนำภาพกำลังนัวเนียกับสาวผมบลอนโชราแต่ผลพิสูจน์ยืนยันเป็นแค่รูปตัดต่อโดยความเป็นจริงแล้วเจ้าตัวกำลังยืนอยู่คนเดียวและอีกภาพเป็นรูปที่กำลังอุ้มเตียโก้ลูกชายตัวน้อยเท่านั้น
ตัดต่อเหมือนกับเขาไปนัวเนียกับผู้หญิงเลย
เหมือนมาก
เหมือนเลย
มามีข่าวการไฟฟ้านครหลวงครับท่านผู้ชมครับกฟน.การไฟฟ้านครหลวงจัดงาน 55 ปีต่อยอดวิถีชีวิตอนาคตนะครับในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาการไฟฟ้านครหลวงนะครับทุ่มเม็ดเงินทั้งสิ้น 37,000 ล้านบาทเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าบนดินเป็นใต้ดินแล้วก็ขยายระบบจำหน่ายพลังไฟฟ้านะครับเดินหน้าเปลี่ยนระบบสายป้อนอากาศนะครับเป็นสายป้อนใต้ดินเพิ่มเติมในปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีโครงการนำร่องติดตั้งโคมไฟฟ้าสาธารณะชนิด LED ที่ช่วยประหยัดพลังงานให้แสงสีขาวเสมือนจริงนะฮะเพิ่มความชัดเจนในการมองเห็นทำให้สามารถเนี่ยฮะขับขี่ยานพาหนะได้อย่างปลอดภัยลดปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ถนนอย่างเช่นพาหุรัตน์ถนนตรีเพชรถนนจักรเพชรซอยชิดลมและถนนเทศบาลสาย1ใกล้โรงเรียนซันตาครูซคอนแวนต์นะครับปีนี้ก็จะเพิ่ม โคมไฟสาธารณะ LED เพิ่มเติมที่ถนนเยาวราชตลอดทั้งสายนะครับแล้วก็ ในวันคล้ายวันสถาปนากฟน.ก็เริ่มนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในกิจการภายในพร้อมติดตั้งสถานีชาร์จรถไฟฟ้าชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในเชิงธุรกิจแห่งแรกของประเทศไทยนะครับที่สำนักงานใหญ่เพลินจิตครับ แล้วก็ในปีนี้จะแล้วเสร็จพร้อมใช้บริการจำนวน10 สถานี นี่ฮะถ้าคุณธีระใช้รถไฟฟ้านะรถยนต์ไฟฟ้า
รถยนต์ไฟฟ้า
ก็เข้าไปในปั๊มชาร์จรถยนต์ไฟฟ้านี้ได้ นี่นะฮะ การไฟฟ้านครหลวงนะครับ ครบรอบ 55 ปีนะครับ
ทันสมัยมากเลยนะฮะ แล้วก็ในอีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ในโอกาสครบรอบ 100 ปี SCG นะครับเขามีการจัดงานที่เกี่ยวข้องกับโลกนวัตกรรมโลกแห่งอนาคตนะครับภายใต้แนวคิด Drawing the Future นะครับเพื่อจัดแสดงนวัตกรรมสินค้าและบริการที่สร้างสรรค์จาก SCG ตอบสนองความต้องการและรูปแบบการใช้ชีวิตในอนาคตนะครับ
นวัตกรรมล้ำสมัยมากมาย
คำนึงถึงเทรนด์ต่างๆทั้งเรื่องของการประหยัดพลังงานการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติความปลอดภัยในชีวิตนะครับความสะดวกสบายของผู้บริโภคซึ่งการจัดงานครั้งนี้จะแบ่งออกเป็น 4 โซนนะครับ
โลกที่ห่วงใยและใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและพลังงาน โลกที่ตอบสนองทุกความต้องการของคนในสังคม
อย่างเช่น Drawing the Future Pavilion อันนี้ก็จะเป็นระบบมัลติมีเดียทั้ง Pavilion นะฮะ
มาสัมผัสนวัตกรรมของโลกอนาคต
ก็ลองไปติดตามดูได้นะครับ
ที่ยั่งยืน
งานเขาจะจัดตั้งแต่ 2 สิงหาคมถึง
ด้วยตาของคุณเอง
1 กันยายนนะครับ
พร้อมตื่นตาตื่นใจกับมัลติมีเดียผสมผสาน
ที่ SCG Experience นะครับ
Live Performance
แถวเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ
ครั้งแรกในเมืองไทย ที่จะพาทุกท่านเป็นส่วน
นี่ฮะ ก็จะมีบริการ
ในการวาดอนาคตสู่โลกที่ยั่งยืน
รถบัสรับส่งฟรีทุกวัน จาก MRT พระราม 9 นะครับ
กับ SCG ในงาน
ถึงสถานที่จัดงานเลย
SCG
อืม
นะฮะ
100th Anniversary Innovative Exposition 2 สิงหาคม
100 ปี SCG นะฮะ
ถึง 1 กันยายนนี้
แล้วก็ความคืบหน้านะครับ กรณีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้ยิงปะทะกับคนร้ายที่บริเวณถนนลูกหลวงนะฮะแล้วก็มี การตรวจยึดยาเสพติดล็อตใหญ่ได้มีคนร้ายถูกยิงเสียชีวิต1คนบาดเจ็บ1คนเนี่ยนะครับวันนี้ตำรวจขยายผลเพิ่มเติมนะฮะโดยการไปตรวจสอบที่บ้านของนายวลิศนนท์เริงกมล ผู้ตายนะฮะแล้วก็ที่คอนโดหรูนะฮะที่ผู้ตายเช่าไว้ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตอนนี้ลูกชายอายุ3เดือนเนี่ยยังอยู่ที่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่เลยนะครับยังไม่มีใครไปแสดงตัวที่จะไปรับตัวเด็กนะฮะแต่ว่าวันนี้พอตำรวจไปค้นที่บ้านและที่คอนโดเนี่ย ปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยนะฮะเจอยาบ้าเพิ่มอีกประมาณ 137,000 กว่าเม็ด ยาไอซ์อีก650 กรัม แล้วก็ไปเจออาวุธปืนหลายรายการเลยนะฮะทั้งปืนสั้นปืนยาวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีสารปรุงแต่งยาบ้าอีกหลายรายการ รวมถึงสมุดที่ผู้ตายนั้นจดผสมเป็นสูตรทดลองผสมยาบ้า เครื่องนับเงินตู้เซฟอีก5ตู้ นะฮะแล้วก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่า ภรรยาของผู้ตายฮะชื่อนางสาวสกุลรัตน์สุวรรณสุขโขอายุ32เนี่ย
อืม
หอบเอาเงินใส่กระเป๋าลาก3ใบ แล้วก็เป้สะพายอีก3ใบนะฮะ ไปพร้อมกับเพื่อนสาวอีก2คน ช่วยกันขนย้ายเงินสดเพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเชื่อว่าเป็นเงินไม่ต่ำกว่า100ล้านบาท
โอ้โห
นะฮะ
โอ้โห
แล้วเจ้าหน้าที่ตอนที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้เนี่ยแถวแถวย่านลำลูกกาเนี่ยนะฮะ พอเปิดเข้าไปที่ห้องเนี่ยยังพบเงินสดประมาณ2,300,000 บาทเนี่ยวางทิ้งไว้กับพื้นนะ
โอ้โห
เหมือนกับเก็บไปไม่หมดอ่ะ คือใส่กระเป๋าจนเต็มที่แล้วก็ ลากกระเป๋า3ใบหิ้วไปอีก3ใบเนี่ยหนีไปเลย
อืม
นะฮะ
คือมันขนกันจนเต็มกระเป๋าแล้วอ่ะ
มันเอียดแล้วอ่ะ
ที่เหลือต้องทิ้งอ่ะ
อืม
ทิ้งเงิน2,300,000อ่ะ
ครับ
โอ้โห
โอ้ สุด
อันนั้นที่บ้าน
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าตัวของนางสาวสกุลรัตน์เนี่ย จะเป็นแม่ของเด็กด้วยหรือเปล่า
น่าจะใช่นะฮะเพราะว่าทางตำรวจเข้าไปดูในห้องเนี่ยนะฮะ
น่าจะใช่ใช่ไหม
ก็คือเขามี5ห้องเนี่ย ไอคอนโดนนทรีปาร์ควิวเนี่ยนะฮะ มี5ห้องแล้วก็มีอยู่ห้องหนึ่งตกใจเลยนะฮะเปิดเข้าไปเนี่ยเป็นห้องปรุงยา โดยเฉพาะ
โอ้โห
นะฮะคือมียาสูตรใหม่
อืม
ยาบ้ากลิ่นวานิลาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีห้องสำหรับเด็กเล็กด้วยนะครับในห้องนั้นยังมีที่นอนเด็กขวดนมอุปกรณ์สำหรับเด็กเนี่ยจำนวนมาก
ครับ
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นลูกจริงๆของผู้ตายแล้วก็ของนางสาวสกุลรัตน์ที่หนีไป
อืม
ครับ
ทางตำรวจก็ขอให้นางสาวสกุลรัตน์มามอบตัวเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับถือว่ามีความผิดแล้ว
ผิดแล้ว
หนีไม่พ้นแน่ถ้ามามอบตัวตำรวจก็จะให้อยู่กับลูกอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ให้ห่างเลยถ้าไม่มาเนี่ยยังไงก็ต้องถูกจับ
อืม แล้วถ้าหนีจะหนีไปแบบนี้ตลอดก็จะไม่ได้เจอลูกเลยนะเนี่ย
ก็นั่นเลยสิฮะจะไปกับเงินเป็นร้อยล้านแล้วไม่อยู่กับลูกเลยเหรอ
เออ
หนีพ้นเหรอ เงินเยอะมากเพราะว่า นายวลิศนนท์เนี่ยนะฮะได้ส่งยาบ้า มาเป็นเวลา2 ปีกว่าแล้วนะครับ
ครับ
2 ปีกว่าแล้ว
อืม
ส่งไปที่ไหนฮะส่งไปที่ภูเก็ตสงขลากระบี่ฮะ
อืม
เราถามว่าตำรวจเนี่ยตามไปถึงบ้านได้ไงเพราะว่าไปเจอใบเสร็จบิลค่าน้ำ อยู่ในตัวของนายพิเชษคนที่เป็นคนขับรถที่ถูกยิงเจ็บ
อ๋อ
เขาก็เลยตามไปจากใบเสร็จนะ
ตามจากตรงนี้ไป
ครับ
อืม เอาวันนี้ที่อ่างทองนะฮะมีอยู่คดีหนึ่ง เป็นคดีแหมไอ้คนร้ายเนี่ยมันก็เหลือเกินไปงัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลโพม่วงพันนะฮะหมู่ที่1ก็งัดเหล็กดัดด้านหลังเข้าไปแล้วก็เปิดมุ้งลวดเข้าไปนะครับนี่นะฮะตอนเช้ามาเนี่ยครูผู้ช่วยมาทำงานก็โอ้โหตกใจเลยนะฮะ
ทำไมฮะ
แล้วก็ปรากฏว่า กระป๋องเงินของเด็กนะฮะที่เก็บเอาไว้เป็นค่าขนมเนี่ยมันงัดเอาไปหมดเลยนะฮะได้เงินไป1,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็เอาทีวีจอแบน32 นิ้วไป1เครื่องคอมพิวเตอร์อีก1ชุดหายไปด้วย นี่ดูฮะนี่กระป๋องสตางค์เด็กนะฮะ โอ้โหมันแบบมันโจรกระจอกมากอะ
โอ้โห
คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเราผ่านไปเนี่ยนะครับถ้าจะเป็นโจรเนี่ยมันต้องไม่เข้าไปอะ ใช่ไหมมันต้องไปเลือกที่อื่นอะ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
นอกจาก เขามีแต่ไปเลี้ยงข้าวเด็ก ไปบริจาคของเล่นให้เด็ก
นี่ไปขโมยตังค์เด็ก
นี่ไปขโมยตังค์เด็ก
แล้วเอาทีวีเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปด้วย
แต่ก็มีโจรไม่ได้ปล้นศูนย์เด็กเล็กปล้นธนาคารก็มีนะฮะที่เชียงใหม่ฮะ
ครับ
อ๋อฮะ
ธนาคารกสิกรไทยนะฮะสาขาแม่ริมที่เชียงใหม่นะครับตอน
ใช่ครับ
11:30 น.มีคนร้ายนะครับเป็นชายสูงประมาณสัก170นะครับรูปร่างผอมจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ด้านข้างธนาคารแล้วก็เดินเข้ามาในธนาคารผ่านประตูอัตโนมัติไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ประจำแล้วก็สวมหมวกกันน็อกสีดำนะครับ แล้วก็ ยังสวมผ้าปิดบังใบหน้าด้วยนะครับสะพายกระเป๋าเป้นี่นะฮะมาพร้อมกับมีด ยาวสักหนึ่งคืบลักษณะมีดก็เก่าๆนะฮะมีสนิมด้วย
อืม
แล้วก็บังคับให้พนักงานหยิบเงินทั้งหมดใส่กระเป๋าที่คนร้ายเตรียมไว้พนักงานบริเวณที่คนร้ายใช้มีดจี้ก็ ไม่มีเงินอยู่ก็เลยบอกให้คนร้ายไปเอาเงินที่แคชเชียร์เคาน์เตอร์ให้บริการหนึ่ง คือมันไปที่เคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์นั้นไม่มีเงิน
อืม
มันก็ไปเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับทีนี้ได้เงินไป 570,000 กว่าบาทครับ แล้วคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปครับ นี่ฮะ
ลอยนวลเลย
มันเดี๋ยวนี้มันปล้นธนาคารมันง่ายมากนะ
ไม่ต้องใช้ปืนเลยเห็นไหม
ไม่ต้องใช้ปืนใช้มีดมาคนเดียว
อันนี้มีดสั้นด้วยมีด
มีดเก่าด้วย
ยาวสักคืบนึงแล้วมีดเก่าด้วย ก็ได้
แล้วไม่ต้องมีใครเฝ้ามอไซค์อะไรไว้เลยเหรอ จอดไว้ข้างหน้า
ข้างๆ
แล้ววิ่งเข้ามาแล้ววิ่งออกไปขี่มอไซค์คันเดิม
ใช่ ไม่เกินนาทีหนึ่งฮะ
โอ้โห
570,000
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งวันนี้ที่ปทุมธานีตำรวจสภ.คลองหลวงนะฮะไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันเปโตรนัสถนนพหลโยธินขาเข้าฝั่งรังสิต แล้วก็ไปเจอรถเก๋งอัลติสสีขาว ติดตราของสำนักงานตำรวจจอดอยู่ แล้วก็มีผู้ชายแต่งชุดตำรวจเต็มยศเลยนะฮะติดยศพันตำรวจเอกฮะ
โอ้โห
พันตำรวจเอกเมธีเสรีมาศแต่ว่าดูแล้วมีพิรุธเพราะว่าใส่รองเท้าแตะ
แป๊ว
ก็เลยขอตรวจพอตรวจสอบปรากฏว่าไม่ใช่ตำรวจ แต่เป็นพระนะฮะชื่อพระมหาชัยสยามปัญญาคโมอายุ 41 เป็นเจ้าวาดวัด เข้าสะท้อนตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วในรถนี้พบวิทยุสื่อสารของตำรวจ2เครื่องนี่ฮะ นี่แบบ ถ้าไม่สังเกตศีรษะกับคิ้วว่าไม่มีขนเนี่ยก็นึกว่าเป็นตำรวจ
อืม
เพราะว่าแต่งตัวเต็มยศ ทีนี้เนี่ย พอสอบถามว่าทำไมมาแต่งเป็นตำรวจก็บอกว่าเมื่อเช้ามีโยมที่ชลบุรีนิมนต์ไปฉันเช้าเสร็จแล้วจะไปประชุมที่วัด กิตุลานะฮะเป็นวัดเจ้าคณะจังหวัด ขับรถแล้วหลงไปออกทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็ไม่รู้ทำไงก็เลยเปลี่ยนจีวรจากใส่จีวรอยู่เนี่ยเป็นตำรวจเลย
เฮ้ย มันง่ายขนาดนี้เหรอ
แล้วก็ ถามว่าเอาทำไมก็ตอบแบบวกไปวนมาฟังไม่รู้เรื่องเหมือนคนแบบไม่เต็มอ่ะ
อืม
สุดท้ายก็เลยโดนข้อหาแต่งชุดเลียนแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์แต่ง พกพาวิทยุโดยไม่รับอนุญาต
แล้วจริงๆก็ไม่รู้เป็นพระหรือเปล่า
<laughs> อาจจะปลอมอีก
ใช่จริงๆอาจจะเป็นทหาร
ซับซ้อนมากนะ
พระก็ปลอมเป็นพระ
ปลอมหลายอย่าง
แล้วก็ปลอมเป็นตำรวจ สรุปแล้ว
ปลอมหมด
อ่ะเราใช้ดูภาพ
ปิดท้าย
ปิดท้ายฮะ
ครับ
ก็เป็นอันนี้เป็นโฆษณาฮะท่านผู้ชมครับเขาเป็นโฆษณาโทรทัศน์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโฆษณาที่เขาคุยว่าเป็นโทรทัศน์ที่บางที่สุดในโลก บางถึงขนาดเนี่ยฮะ นี่คือขโมยนะฮะ
ดูผู้ชายคนนี้ฮะ
ขโมยโทรทัศน์ บางจน
นี่ขโมยแล้วเนี่ย
ขโมยแล้วฮะตอนนี้โทรทัศน์เนี่ยอยู่กับตัวผู้ชายคนนี้
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวดู
เห็นไหมฮะ นี่ก็เดินปกติเลยอยู่ในร้าน
อันนี้คือแบบหลอกตาหลอกกล้องวงจรปิดอยู่ใช่ไหม
และนี่เป็นทางออก
นี่ เดิน
เดินถอยหลังออก
เดินมือเปล่าเลย
เห็นไหมฮะ เดินออกไป เดินออกไปนี่
อ๋อ
คือดูจากด้านหน้าตรงเนี่ย เรา ไม่เห็นโทรทัศน์เลยแต่พอดูด้านข้างถึงเห็น
มันเพราะมันบางมาก
มันบางมาก
อ๋อ
นะฮะคือเราดูจากกล้องวงจรปิดอย่างเดียวไง
ครับ
ไม่เห็นเลย โอ้โห
เป็นโฆษณาอย่างหนึ่งให้รู้ว่าทีวีมันบางมาก
บางมาก เหน็บได้เลย นะครับเอาละครับค่ำคืนนี้หมดเวลานะครับพรุ่งนี้มาเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ